นายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่ากระทรวงดีอีพร้อมด้วยนายสุทธิเกียรติวีรกิจพานิชที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้มีการร่วมกันแถลงข่าวปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรข้ามโลก จับแก๊ง Hybrid Scam ตรวจยึดทรัพย์สินกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท พร้อมเตรียมเฉลี่ยคืนแก่ผู้เสียหายสืบเนื่องจากที่มีผู้เสียหายนะครับถูกหลอกให้ลงทุนในลักษณะของ Hybrid Scam ซึ่งคนร้ายจะใช้วิธีการชักชวนให้ผู้เสียหาย ให้ลงทุนสกุลเงินดิจิทัลผ่านแพลตฟอร์มปลอม จากนั้นจะให้ผู้เสียหายซื้อเงินสกุล ยู เอส ดี ที และโอนเงินไปตามเลขกระเป๋าเงินดิจิทัลตามที่คนร้ายได้ระบุเอาไว้ ก่อนที่จะถูกโอนเข้าบัญชีของแพลตฟอร์มเทรดเงินดิจิทัล ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์สืบสวนจนได้ข้อมูลที่เชื่อมโยงไปสู่คนร้ายตัวจริง ที่ใช้กระเป๋าเงินดิจิทัลดังกล่าว ก็คือนายซูสัญชาติจีนกับพวก และยังพบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงนอมินีที่จดทะเบียนเพื่ออำพรางการทำธุรกรรม โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาสัญชาติจีนได้ สาม ราย ยึดทรัพย์สินเอาไว้ สิบห้า รายการ ราคารวมประมาณ หกร้อย ล้านบาท และได้ลงประกาศให้ผู้เสียหายยื่นคำร้องขอเฉลี่ยทรัพย์คืนจากนั้นนะครับได้มีการขยายผลสามารถรวบรวมหลักฐานและก็พยานออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องเอาไว้แล้วจำนวน ยี่สิบหก คน และขอหมายค้นเพื่อเข้าตรวจค้นเป้าหมายที่สำคัญจำนวน สี่ จุด สามารถจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญได้จำนวน สี่ ราย พร้อมกับอายัดทรัพย์สินและบัญชีสินทรัพย์ดิจิทัลของผู้ต้องหาและบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องในคดี รวมมูลค่าเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ สองร้อยห้าสิบสองจุดห้า ล้านบาท พร้อมกับส่งดำเนินการตามกฎหมายในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนต่อไป